และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการขุดเหรียญ Raptoreum นะครับผ่านทาง Hive OS นะครับซึ่งถ้าใครที่ขุดเหรียญด้วยการ์ดจออยู่แล้วนะครับใช้ Hive OS อยู่เนี่ยก็สามารถขุดคู่กันไปได้เลยนะครับวิธีการจะทำไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพี่ใจพี่ channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับโอเค ก็เมื่อวานนี้นะครับได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการขุด Raptoreum นะครับผ่านในระบบ Windows นะครับก็ test ขุดกันก่อนนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยเครื่องผมเนี่ยหลายเครื่องเนี่ยอยู่ใน Hive OS ก็วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะว่าทำกันยังไงโอเคไปดูกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ หลักๆนะครับเดี๋ยวอันนี้นะผมลอง test ดูแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยใช้เป็น CPU Xeon นะครับ E5 2609 V2 นะครับตัวนี้เนี่ยก็ขุดเป็น 3060 Ti ขุด Ethereum อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะลองขุด RTM ไปแล้วนะนี่นะ Raptoreum ก็วิ่งนี่แหละ82นะ ได้แรงขุดนิดหน่อยนะ อันนี้ยังไม่ได้จูนอะไรนะครับพอดีลอง test ดูเอ้ยมันขุดได้ก็เลยมาทำคลิปให้ดูก่อนนะครับโอเคก็ไปดูกันเลยนะครับวิธีการทำนะครับเราก็ล็อกอินเข้าไปใน Hive OS ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็มาคลิกนะครับถ้าใคร จะ add wallet ในระดับ pool อย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปในตัวฟาร์มแต่ละฟาร์มก็ได้นะครับผมขออนุญาต add เป็นตัว ของ Account เลยนะครับก็คือล็อกอินเข้ามาปุ๊บกดตรง wallet ตรงนี้เลยนะครับ ในหน้า wallet นี้นะครับก็กดที่ add wallet ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น RTM นะครับพิมพ์ไปก็ได้นะครับหรือเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ address ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆไป copy ตัวเลขกระเป๋า ตัว RTM มานะครับ อาจจะถ้ามันอยู่คนละเครื่องหรือยังไงเนี่ยเอามาใส่ เมลส่งมาก็ได้นะเป็นโค้ดยาวๆอันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยเลข3นะครับเอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่เริ่มต้นด้วยตัว R อันนี้ผม copy มาผิดโทษที <laughs> ยังเบลอ เดี๋ยวนะแอบไป copy ตรงนี้ก่อน โอเค ทีนี้นะครับก็เอามาใส่ ตรงนี้นะเริ่มต้นด้วยตัว R ทีนี้ก็พิมพ์ชื่อให้มันนะครับผมตั้งชื่อว่า Raptor Pit นะครับRaptor Pit โอเค source ไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็กด create เลยนะครับปึ้ง ตอนนี้เนี่ยระบบก็จะมี RTM ให้เราแล้วนะครับ อยู่อันสุดท้ายนะเนี่ยนะ Raptor Pit มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ เลื่อนมาที่ตรงหน้า flight sheet นะครับ กดไป1ทีนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเลือกสร้างใหม่ก็ได้นะ หรือจริงๆถ้าเราขุดอยู่แล้วเนาะอย่างผมเองเนี่ยขุดอันนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมก็ขอ edit นะครับ ตัวขุดเลยนะครับ ตัวนี้นะ NB Miner ที่ผมขุดอยู่ DBTC อันนี้นะก็คือขุดแปลงเป็น Bitcoin นะครับของตัว Two Miner นะครับ ผมกดจุด3จุดนะครับ แล้วกด edit นะครับ ถ้าเพื่อนๆสร้างตัว flight sheet นี้อยู่ในตัว ฟาร์มก็ไป edit ในฟาร์มได้นะครับ ถ้าเกิดในนี้มันไม่มีนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปในฟาร์มนะครับ เช่นอย่างนี้นะ ผมเข้าไปในฟาร์ม F2 ผมนะครับ แล้วก็ ไปคลิกตรง flight sheet ตรงนี้นะครับ มันจะมี flight sheet อันที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็กด edit ไปนะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็คือ edit flight sheet ที่เราใช้อยู่นะ มันจะมีตัวเลขระบุอยู่ตรงขอบขอบตรงนี้นะครับ อันนี้นะ กดไปปุ๊บ กดจุด 3 จุดตรงนี้ คลิก edit นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ให้กด add miner นะครับ add miner เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ เลือกเหรียญนะครับเป็น RTM นะครับ แล้วคลิก wallet ตรงนี้นะครับ เลือก Raptor Pit เมื่อกี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา ส่วน pool นะครับ pool เนี่ยก็เลือกเป็นอันแรกนะ Flock Pool นะครับ ทีนี้ Flock Pool เนี่ยก็ให้เลือกเอเชีย นำหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วย EU US นะครับ กรณีที่ pool เอเชียมัน down ไปนะครับ มันก็จะ connect ไป pool อื่นนะครับ โอเค กด apply ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ miner นะครับ ก็เลือกเป็น CPU miner OPT อันนี้นะครับ ทีนี้เข้าไป set up miner config กันนิดนึงนะครับ ก็แนะนำว่า config override นะครับ อันนี้เนี่ย ให้เปิดอันนี้นะครับ ให้พิมพ์นะครับ ให้คลิกออกมาอันหนึงก่อนแล้วกันเนาะ คลิกมาอันหนึ่งอย่างนี้นะ ถ้าใครทำในมือถือนะ ให้ไปจิ้มตรงตัว i เนี่ยเราก็เลือกมาอันหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเครื่องหมายคำพูดของเขาเนี่ย เวลาเราพิมพ์ใน Android หรือในอะไรเงี้ย หรือใน iPhone บางทีมันเป็นคนละเครื่องหมายคำพูดกัน เออ มันใช้ไม่ได้นะ เท่าที่ผมลองนะ แต่ถ้าใน Windows ใน Mac ในอะไรเงี้ย ตอนพิมพ์ในคอมใหญ่เนี่ย มันใช้ได้นะ เออ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ ให้พิมพ์ว่า จูนฟูไหมเมื่อวาน ถ้าจำไม่ผิดนะ จูนฟู เสร็จแล้วก็ mask ตรงนี้นะ ให้แก้เป็น true นะครับ เอาคำนี้ไปใส่นะ จูนลบฟูนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูก่อน กลัวคำสั่งผิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะRaptoreum นะครับ raptoreum.com โอเค ไปที่ CPU miner นะครับ ตัวจูนฟูฟูจูนมาเนี่ย เบอร์ไปหมดละ เดี๋ยวนะ เขามีบอกไหม จูนฟูนะครับ อันนี้นะ เนี่ยคำนี้เลยนะ จูนลบฟูนะครับ copy มา แล้วมาใส่นะ config override ปึ้ง โอเคคำนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด apply change นะครับ ทีนี้มันจะจูนแบบตัวฟูฟูเหมือนเมื่อวานนะครับ อันนี้ผมลองให้แล้วนะทำแบบ compact เรียบร้อยได้เลย ทีนี้ก็มาตั้งชื่อให้มันใหม่นะครับ เป็นบวกRTM นะครับ ผมก็กดอัปเดตเลยนะครับ ปึ้ง แล้วก็เราอัปเดตเรียบร้อยนะครับ เนี่ยมันก็จะโชว์เป็นขุด 2 ตัวนะครับ ทีนี้เราก็ไปเช็คนะว่าเครื่องที่เราใช้ขุดอยู่เนี่ย มันขุดหรือเปล่า ก็มาดู โอเค เครื่องนี้นะ เนี่ย ทั้งแก๊งนี้นะครับ ก็เริ่มทำงานแล้วเนาะ กดคลิกเข้าไปดูเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็น 2609 เหมือนกันนะ กำลังขุด Ethereum อยู่นะ ก็มาขุดตัว RTM ไปด้วยนะครับ ไม่รู้มันจะซดไฟกว่าปกติไหมเนาะ มันจะโชว์ไฟตรงไหนเนาะ อันนี้ ดูไม่ค่อยเป็นนะครับเมื่อเห็นแต่การ์ดจออันนี้นะ เอาแล้ว CPU เราอยู่ตรงไหน <laughs> ตลกดี อ่ะ เนี่ยนะ แต่มันขุดได้นะ เนี่ย ฟูจูนของผมนะครับ จูนฟู ฟูจูน เนี่ยนะ มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ลองไปดูตัวอื่นหน่อย นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น i3 นะครับ 10 i3 Gen 10 นะครับ 8 คอนะ ตัวนี้เนี่ยก็วิ่งอยู่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คอวิ่ง 175 นะครับ ขุดได้นะ เนี่ยนะ ขุดได้ ซีออนเนี้ยก็ขุดได้ไม่น่าเกลียดเลยนะ เนี่ย อันนี้เครื่องนะ อ่ะ อันนี้นะ เห็นปะขุดได้ ขุดได้ทุกตัวนะ เดี๋ยวลองทำทุกเครื่องเลยแล้วกันเนาะ CPU ผมจะพังไหมเนี่ย เสียวจัง อ่ะ ทีนี้นะ เราก็ลองไปเช็คแรงขุดในตัวหน้าเว็บมานะครับ Frog Pool อันนี้นะครับ ลอง refresh ดูนะ ตึ้ง ยังไม่ขึ้นเนาะ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลัง benchmark นะครับ ช่วงนี้ก็รอไปนิดนึงนะครับ อันนี้นะสรุปรายได้เนาะ รายได้เมื่อวานนี้เนาะ เริ่มขุดเนี่ย คือ benchmark เป็น full bench ไปเนี่ย ก็ 4 ชั่วโมงใช่ไหม3 4 ชั่วโมงแหละ เริ่มทำคลิปตอนเนี่ย เที่ยงเนาะ นู่นอะ4 โมงนะครับ แรงถึงจะเริ่มเข้านะครับ พอแรงเข้านะครับ ก็ เนี่ยนะ full bench เนี่ยตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 โมงนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ เข้าตลอดนะเนี่ยมันก็วิ่งอยู่ประมาณอย่างเงี้ย swing swing นะครับ ซึ่ง profit ที่ได้เนาะก็ ไม่ได้เยอะมากนะ ของผมเองนะ ก็ ตัว CPU license เนี่ยได้แค่ unpaid pending paid 4 5อ๋อประมาณ 10 เหรียญแหละนะ 4 5 6 7 4 5 6 6 ประมาณ 10 กว่าเหรียญเนาะต่อวัน ก็พอประมาณนะครับ ถ้าเหรียญประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็รอนะครับให้มัน full bench เรียบร้อยนะครับ พอมัน benchmark เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดว่า จูนเรียบร้อยดี มันก็จะเริ่มขุดนะครับ ประมาณ 4 ชั่วโมง เพื่อนๆก็รอกันไปนิดนึงนะครับ เปิดทิ้งไว้เลยนะ CPU พอดีใน Hive เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่านะว่ามันร้อนขนาดไหนเนาะอันนี้ดูไม่เป็นนะ <laughs> ประมาณนี้แหละนะ คลิปนี้ก็วิธีการแก้ไข flight sheet แล้วกันเนาะให้มันมาขุด RTM นะ จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ท้ายคลิปก็จบละนะ สรุปท้ายคลิปนะครับ วิธีการทำตัว ขุด RTM ผ่านทาง Hive OS นะครับทำง่ายมากๆนะครับ ถ้าใครเพิ่งเริ่มมาใช้นะครับ ก็แนะนำว่าไปเซตขุดอย่างอื่นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาทำตามวิธีในคลิปนะครับ ก็คือเพิ่มตัว miner เข้าไป 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกระเป๋าของ RTM นี่แหละนะครับ คีย์ไปที่ Flog Pool กด เลือกโปรแกรมขุดนะครับ จะจูนหรือไม่จูนเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ถ้าไม่จูนเนี่ยมันก็ขุดเลยนะครับ ถ้าจูนก็มันก็จูนก่อนแล้วก็ค่อยทำการขุดให้ประมาณนี้เนาะ ซึ่งรอ 4 ชั่วโมงนะ ถ้าจูนแบบ full นะครับ แต่แนะนำว่าให้จูนแบบ full ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็น่าจะดีนะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเรากดจูนแบบ full เนี่ย เงินตอนที่จูนเนี่ยมันไปเข้าใครวะเนี่ย <laughs> น่าสงสัยเหมือนกันนะ เข้าเด็ก developer หรือเปล่า เพราะว่าดูแต่ละอันนะบอกให้จูนแบบ full ทุกอันเลย แต่แรงขุดก็สวิงสวิงเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค อ่ะท้ายคลิปไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิม ipitch Studio ใน Shopee นะครับ ขาย Telex Password แล้วก็ตัว Riser นะครับ ถ้าใครประกอบเครื่องเองเนี่ยก็ยังไงฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะประกอบให้นะครับ อยากให้ประกอบให้เนาะ ก็ฝากติดต่อมาผ่านทาง ipitch Studio ใน Line Official นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม